นั่นนั่นนั่นอาไข่หวานเราได้ที่จอดรถแล้วค่ะ
เออจริงๆด้วยแหมมดตะนอยนี่ตาไวจริงๆเลยใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ย ทำงี้ได้ไงวะ
ไว้ต้องหาที่จอดใหม่อีกแล้ว
ไม่ต้องหรอกมดตะนอย รออยู่นี่นะเดี๋ยวอาไขวันมา ไม่ต้องลงมาเลย ถอยรถไปจอดที่อื่นไปไม่เห็นเลยไงว่าฉันจ่อคิวอยู่อะ
คิวอะไรผมไม่เห็นเลย ผมเห็นมันว่าง ผมก็เข้ามาจอด จริงปะจอย
ใช่ใช่ไม่เห็นมีใครต่อคิวเลย
หน้าด้านด้วยกันทั้งคู่เลยนะมิน่าล่ะถึงอยู่ด้วยกันได้อะ
เกินไปแล้วนะแต่แค่ที่จอดรถแค่เนี้ย คุณก็ไปหาที่ใหม่จอดดี หลีกปะผมจะไปดูหนัง
ไม่หลีกจนกว่าจะถอยออกไป
โอ้ยโอ้ยเจ็บปล่อยนะเว้ย
ไม่ปล่อยจนกว่าแกจะถอยรถไปไอ้คนมักง่าย
โอ้ยโอ้ย
เป็นไงเหลือแกคนเดียวละจะถอยไปดีๆไหมฮะ
โอ้ยรู้เปล่าว่าผมเป็นลูกใคร
ไม่สนหรอกว่าเป็นลูกใครทำตัวแบบนี้ฉันเหมาเอาหมดเลยนะว่าบุพการีไม่สั่งสอนเนี่ย
โอ้ยโอ้ยพอแล้วปล่อยครับเดี๋ยวผมถอยให้
นี่ ทีหลังก็ยังทำตัวอย่างนี้อีกก็แล้วกันหัดมีระเบียบในสังคมซะมั่งอย่ามักง่ายประเทศชาติมันไม่เจริญก็เพราะมีคนอย่างคุณในสังคมมาแหละ
ไปก็ได้เรื่องแค่นี้เองจำไว้
อาไข่หวานกล้ามากเลย
จำไว้นะมอตนอยคนเราต้องมีระเบียบในสังคมอย่าเบียดเบียนทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเรื่องวินัยเนี่ยสำคัญมากเลยนะถ้าเลือกได้อาไขหวานก็ไม่อยากจะมีเรื่องหรอก แต่สำหรับคนบางคนเนี่ยเราก็ต้องสั่งสอนให้มันรู้สึกซะบ้าง
ถ้าเป็นลุงช้างก็ไปหาที่จอดใหม่แล้วค่ะ
ลุงช้างของหนูเหรอ อยู่บ้านทำกับข้าวไปเถอะ